นมแม่มาช้านมแม่มาน้อยทำแม่กังวลกลัวมีน้ำนมแม่ไม่พอให้ลูกกินเพราะวิธีแก้ทำให้นมแม่มาเร็วและเพียงพอต่อความต้องการของลูกค่ะอยากมีนมแม่มาเร็วหลังคลอดให้รีบเอาลูกมาดูดเต้านมแม่ให้ได้เร็วที่สุดหลังคลอดถ้าคลอดเองนะคะรีบเอาลูกมาดูดเต้านมแม่ให้ได้ภายในครึ่งถึง1ชั่วโมงหลังคลอดหรือหากคุณแม่ผ่าคลอดให้รีบเอาลูกมาดูดกระตุ้นเต้านมแม่ให้ได้เร็วภายใน 2-4 ชั่วโมงหลังคลอดเพราะการเอาลูกมาดูดกระตุ้นเต้านมแม่ให้เร็วที่สุดภายหลังคลอดนั้นจะเป็นการบูสต์ทำให้ฮอร์โมนนมแม่พุ่งสูงขึ้นในกระแสเลือดแม่และจะมีผลทำให้นมแม่มาเร็วหลังคลอดแต่หากภายหลังคลอดถูกแยกแม่แยกลูกคุณแม่ไม่สามารถเอาลูกมาดูดกระตุ้นเต้านมแม่ได้เร็วให้คุณแม่นะคะรีบบีบนมด้วยมือเร็วหรือใช้เครื่องปั๊มนมนะคะปั๊มนมเร็วหลังคลอดเพราะแม้หลังคลอดคุณแม่ไม่สามารถเอาลูกมาดูดกระตุ้นเต้านมแม่ได้เร็วถ้าคุณแม่มีการบีบนมด้วยมือเร็วหรือใช้เครื่องปั๊มนมปั๊มนมเร็วหลังคลอดเหล่านี้จะมีผลทำให้นมแม่มาเร็วหลังคลอดได้เช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวก่อนแค่การเอาลูกมาดูดเต้านมเร็วหลังคลอดการบีบนมด้วยมือหรือว่าการใช้เครื่องปั๊มนมปั๊มนมเร็วหลังคลอดก็ยังไม่พอหากคุณแม่อยากมีปริมาณน้ำนมสร้างเพิ่มมากขึ้นคุณแม่จะต้องมีการเอาลูกมาดูดเต้านมแม่บ่อยๆหรือบีบนมด้วยมือบ่อยๆหรือปั๊มนมด้วยเครื่องปั๊มนมบ่อยๆบ่อยในที่นี้นั่นก็คือทุก3ชั่วโมงให้เอาลูกมาดูดเต้านมของคุณแม่หรือทุก3ชั่วโมงให้ใช้เครื่องปั๊มนมปั๊มนมตัวเองออกมานะคะเอาลูกดูดนมให้ได้วันละ8ครั้งปั๊มนมด้วยเครื่องปั๊มนมให้ได้วันละ8ครั้งเหตุผลที่ให้คุณแม่เอาลูกมาดูดกระตุ้นเต้านมแม่บ่อยๆทุก3ชั่วโมงหรือปั๊มนมบ่อยๆทุก3ชั่วโมงวันละ8ครั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าภายหลังจากที่หัวนมและลานนมของคุณแม่นะคะได้รับการกระตุ้นจะมีการส่งคำสั่งมาบอกที่สมองทำให้ฮอร์โมนของการสร้างนมแม่พุ่งสูงขึ้นในกระแสเลือดแม่และฮอร์โมนของการสร้างนมแม่นี้จะพุ่งสูงอยู่ในกระแสเลือดแม่3ชั่วโมงแล้วก็จะลดระดับตกลงมาอยู่ในระดับปกติหากคุณแม่มีการเอาลูกดูดเต้าทุก3ชั่วโมงหรือปั๊มนมทุก3ชั่วโมงจะเป็นการ boost ให้ฮอร์โมนของการสร้างนมแม่นี้สูงอยู่ในกระแสเลือดแม่ตลอดจึงมีผลทำให้นมแม่ค่ะสร้างเพิ่มมากขึ้นและสร้างมาจนเพียงพอต่อความต้องการของลูกนั่นเองดังนั้นอยากมีนมแม่มาเร็วและสร้างมาเพียงพอต่อความต้องการของลูกนะคะต้องเอาลูกดูดนมเร็วและต้องเอาลูกดูดนมบ่อยๆทุก3ชั่วโมงหากไม่สามารถเอาลูกดูดเต้านมได้ต้องมีการปั๊มนมเร็วและปั๊มนมบ่อยๆทุก3ชั่วโมงให้ได้วันละ8ครั้งวินัยของการให้นมนี้จะส่งผลทำให้คุณแม่ค่ะนมแม่มาเร็วและมีนมแม่เพียงพอให้ลูกแม่กินคุณแม่ให้นมน้ำนมแม่คืออู่ข้าวอู่น้ำของลูกดังนั้นอย่าลืมดูแลใส่ใจเรื่องโภชนาการหรืออาหารการกินของตัวเองด้วยกินอาหารให้หลากหลายกินอิ่มไม่อดนะคะกินให้ครบ 3-4 มื้อหากอยากช่วยบำรุงน้ำนมแม่อาจกินอาหารนะคะที่มีส่วนช่วยบำรุงน้ำนมแม่ยกตัวอย่างเช่นขิงหัวปลีหรือตัวช่วยเสริมที่ช่วยเพิ่มและบำรุงน้ำนมแม่มีสารสกัดที่ช่วยดูแลเรื่องปริมาณและก็คุณภาพน้ำนมแม่ไม่ว่าจะเป็นหัวปลีขิงดำขิงทองฟิโนกรีอินทผลัมใบเตย soy lecithin เหล่านี้มีส่วนช่วยบำรุงและเพิ่มปริมาณน้ำนมแม่และวิตามินที่สำคัญจำเป็น 13 ชนิดสำหรับคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นม ที่ช่วยทั้งบำรุงดูแลเรื่องปริมาณแล้วก็คุณภาพน้ำนมแม่และยังดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพของคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมอีกด้วย อย่าง Muutriglow ตัวช่วยดูแลเรื่องปริมาณแล้วก็คุณภาพน้ำนมแม่และยังดูแลสุขภาพคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นม ถ้าคุณแม่มีวินัยในเรื่องของการให้นมลูกดูแลเรื่องโภชนาการอาหารการกินของตัวเอง ดื่มน้ำให้เพียงพอ 2-3 ลิตรต่อวันงีบนอนผ่อนคลายไม่เครียด เหล่านี้จะมีผลทำให้คุณแม่นะคะ นมแม่มาเร็ว และมีปริมาณน้ำนมแม่เพียงพอมีนมแม่ให้ลูกกินฉ่ำหนำใจแม่เลยค่ะ